นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง นางยั่วยอดรัก ตอนที่เจ็ด โอเคจ้ะ ดวงกมลเซ็นชื่อในใบรับอาหารเนื่องจากเธอสั่งอาหาร นำมารับประทานที่ออฟฟิศ ขอบใจนะ เธอบอกแล้วพนักงานคนนั้นก็จากไป ก่อนที่เธอจะแหงนมองท้องฟ้า คืนนี้ท้องฟ้าสวยงามมากเหลือเกิน พระจันทร์ในคืนเดือนหงาย ดวงดาวเต็มท้องฟ้า อากาศเย็นประมาณ ยี่สิบห้า องศากำลังเหมาะกับบรรยากาศค่ำคืนอันเงียบสงบ ส่วนมากลูกค้าจะยังอยู่ที่ร้านอาหาร ส่วนที่บ้านพักจะมีอยู่แค่ไม่กี่คน หญิงสาวสำรวจบ้านพักเงียบๆ จู่ๆเธอก็เห็นเงาวูบหนึ่งเข้ามาใกล้ก่อนที่เธอจะตกใจ เพราะเงาของใครคนนั้นกลับรวบร่างของเธอเข้าหาอ้อมกอด ว้าย อืม ปากของเธอโดนปิดลงทันที ก่อนที่เธอจะกรีดร้องขอความช่วยเหลือ เธอก็เห็นเขาจะกรีด เขาค่อยๆกระซิบ ผมเอง ไม่ใช่โจรที่ไหนหรอกนะ เธอถลึงตามองเขาก่อนจะผลักเขาออก <coughs> ขออภัยค่ะ ทั้งตัวของเขาและมือของเขาด้วย เธอได้กลิ่นแอลกอฮอล์มาจากลมหายใจของเขา เขาแค่คลายอ้อมแขนแต่ยังไม่ยอมปล่อยตัวของเธอง่ายๆ ว่ายังไงล่ะ เรื่องข้อตกลง ผมยังรออยู่นะ เขาว่าอย่างยียวน ท่าทางกวนประสาทที่สุด ของข้อตกลงอะไรของคุณ ถ้าเรื่องจะให้ฉันขึ้นเตียงกับคุณแล้วก็ฝันไปเถอะค่ะ ฉันก็รักศักดิ์ศรีของฉันนะ ต่อให้ธนาคารมายึดรีสอร์ทของพวกเรา ฉันก็ไม่มีทางจะเอาตัวเข้าแลก และอย่างแน่นอนที่สุด ยิ่งกับคุณยิ่งไม่มีทาง เธอว่าใส่หน้าเขา แม้จะไม่พูดดังนัก แต่มือเล็กๆยังคงจิกแขนของเขาให้ปล่อยเธอ ปล่อยฉันนะ เขาขบกรามพอเล็บที่จิกลงมาที่แขนของเขา ผมเจ็บนะดวง ถ้าดวงเล่นแรงๆกับผมอีกที ผมจะแบกดวงไปขึ้นเตียงของผมเดี๋ยวนี้ เขาขู่เสียงเข้ม แต่มีหรือที่เธอจะกลัว ก็เอาสิ ฉันจะลองให้ป่าแตกไปเลย ดีซะอีก คนเขาจะได้รู้เช่นเห็นชาติคนอย่างคุณ ฉันไม่ยอมคุณ ให้คุณข่มขืนฉัน กล่าวหาว่าฉันอ่อย ฉันยั่ว คุณเองต่างหากล่ะ ที่เป็นฝ่ายอยากได้ฉันนะ เธอกล่าวหาเขากลับอย่างรู้ทัน เขายิ้มมุมปากแล้วแบกเธอกลับไปที่บ้านพักของเขาจริงๆ เขารู้ว่าที่นั่นไม่มีคนอยู่เพราะเขาปลีกตัวออกมาเพียงคนเดียว ซึ่งมันแปลว่าทางสะดวก ต่อให้เธอกรีดร้องก็ไม่มีใครได้ยิน ดวงกมลตกใจ เธอกรีดร้องดังที่เธอบอกจริงๆ เธอทุบหลังทุบไหล่เขาสารพัด ให้เขายอมปล่อยแต่มีหรือที่เขาจะยอมแพ้เธอง่ายๆ เขาวางเธอลงที่โซฟา หลังจากที่อดทนกับแรงทุบที่ดัง อักอักรัวๆ จนเขาต้องข่มความเจ็บ ดวงกมลทิ้งตัวลงบนโซฟาได้ก็รีบตัว เด้งตัวขึ้นมา ตั้งท่าจะวิ่งหนีอีกครั้งแต่เขาปิดประตูได้ทัน ก่อนจะหันมาจ้องเธอ เหมือนเสือร้ายที่จ้องจะตะครุบเหยื่อ เธอจะไปไหนได้ดวงกมล เธอหยุดกึกจ้องเขาอย่างประเมินสถานการณ์ ก่อนจะถามเขาออกมา พอฉันไม่ยอมคุณก็จะขืนใจฉันหรือไง เธอปิดปาก ทำท่าเยาะเย้ยเขา คุณมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย เธอต่อว่าเขาอย่างนั้นและเม้มปากแน่นก่อนจะคำรามออกมาอย่างเหลืออด เขาไม่คิดแค่ เขาไม่คิดว่าจะข่มขืนใคร แต่ตอนนี้เขาอยากจะเอาชนะเธอ เพื่อให้เธอยอมรับออกมาให้ได้ว่าเธอมันคือนางยั่ว นางยั่วตัวจริง เธอคือผู้หญิงที่เจนจัด ไม่ใช่ดวงกมลที่เคยน่ารักสดใส ที่เขาเคยตกหลุมรัก อยากพิสูจน์ไหมล่ะ ว่าฉันใช่ลูกผู้ชายหรือเปล่า อย่างเธอคงชิน กับการ เอ่อ ทำเรื่องพรรค์นั้นอยู่แล้ว เขาพูดออกมาพร้อมรอยยิ้มที่ดูถูกเหยียดหยาม มองเธอตั้งแต่ ศีรษะจรดปลายเท้า ท่าทางเยาะเย้ยสุดๆ ดวงกมลแทบไม่อยากจะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะกล่าวหาเธอไปสารพัด เธอไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะกล่าวหาเธอสารพัด ในหัวของคุณมีแต่เรื่องสกปรก เธอว่าอย่างเหลืออด และตั้งท่าจะหนีออกไปให้ได้ เธอมีคีย์การ์ดที่สามารถไขประตูได้ทุกบานอยู่แล้วจึงไม่กลัว แต่มีหรือว่าคนอย่างเขาจะยอมง่ายๆ คีย์การ์ดตกลงที่พื้นขณะที่เขารวบเอาเอวเธอไว้ได้ เธอดิ้นรนสุดชีวิตขณะที่เขาแบกเธอกลับลงมาวางที่โซฟา ก่อนจะหาเศษหาเลยจากตัวเธออย่างที่เขาหมายมาดเอาไว้ ความรักความแค้นทำให้เขาหน้ามืดตามัว และเมื่อมีโอกาสเขาก็จะไขว่คว้าหามัน เท่าที่เขาจะทำได้ จมูกโด่งๆไล่ละไปตามพวงแก้มนุ่ม กลิ่นอันหอมกรุ่นของกายสาวที่เขาเคยตราตรึงมันทำให้เขาอยากสัมผัสเธอซ้ำๆ แม้เธอจะไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ อย่านะ ร้องได้เพียงเท่านั้น เขาก็ปิดปากเธอด้วยปากของเขา มันฉาบฉวยแผ่วเบา แต่รู้สึกได้ถึงรสชาติหวานอมขม กลิ่นของเขาที่เธอไม่เคยคุ้น ได้ลิ้มรสและเธอก็เบินหน้าหนี เพราะเธอยังไม่ยินยอม อย่านะ ไอ้คนสารเลว ไอ้ชั่ว ฉันไม่ทำอะไรให้คุณ มาหาว่าฉันยั่ว ที่แท้ก็เป็นคุณเองที่อยากได้ เธอต่อว่าเขาดังลั่น ใช่ ฉันอยากได้เธอ ฉันทั้งรักทั้งแค้นเธอดวงกมล ทำไมเธอถึงทำกับพี่ได้ ดวง พี่ทำอะไรให้เธอ เธอถึงได้บอกเลิกพี่ ทำไมเธอถึงไปให้ท่าไอ้ลูกครึ่งนั่น แล้วมาบอกเลิกพี่ พี่ไปทำอะไรให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจนักหนา หรือมันใหญ่ มันถึงใจเธอ เขาพร่ำรำพันด้วยความเจ็บปวด เพี้ย เป็นอีกครั้งที่คำพูดเลวร้ายของเขา มันทำให้เธอทนฟังไม่ได้ เธอตบเขาอย่างแรง จนเขากัดปากตัวเอง ปากของเขาแตกเลือดไหลซิบ เขาจึงได้สติ ดวงกมลเผลอร้องไห้ออกมา พอกันที พอกันที หยุดทำร้ายดวงได้แล้ว ดวงไปทำอะไรให้ ดวงไปทำอะไรให้พี่จักรหนักหนา ที่ผ่านมาก็มีแต่พี่จักรที่ทำร้ายดวง เกลียดดวงนักก็ไปเลยสิ จะมาแตะต้องดวงทำไม ฮึม เธอร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ พี่อยากจะเกลียด แต่พี่ทำไม่ได้ พี่แค้น พี่อยากทำร้ายดวง พี่ก็ทำไม่ได้ ทำไมนะ การลืมเธอมันถึงยากเย็นนัก เขาคำรามออกมา เหมือนมันเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสสำหรับเขา และยิ่งเมื่อเธอร้องไห้ เขาก็ยิ่งคำรามในลำคอ เขาค่อยๆเอื้อมมือมาเช็ดน้ำตาให้เธอ แต่เธอกลับหันหน้าหนีเขาเหมือนขยะแขยงเขา ที่ผ่านมา แม่ของเขาและตัวเขาก็เอาแต่ทำร้ายเธอซ้ำๆ เธอไม่เคยทำอะไรให้พวกเขาด้วยซ้ำไป เธอยกหลังมือเช็ดน้ำตาออกจากสองแก้ม อย่างแรงลวกๆ เขายื้อยุดประคองแก้มเธอขึ้นมา ก่อนที่เธอจะทำให้แก้มตัวเองเป็นรอยแดง เธอจึงเห็นหยดเลือดที่ริมฝีปากของเขา แม้แต่ตอนนี้เธอก็ยังกลัว กลัวว่าเขาจะเจ็บ แต่เขาก็เจ็บที่เห็นเธอร้องไห้ อารมณ์ของทั้งสองช่างต่างขั้วกันเหลือเกิน เมื่อปลายนิ้วตุ เมื่อปลายนิ้วนุ่มนิ่ม แตะรอยเลือดให้เขาอย่างแผ่วเบา เขาก็ก้มลงจูบเธออีกครั้ง คราวนี้จูบ ที่เขาจงใจจะจูบนั้น แผ่วเบา หวานล้ำ และเรียนรู้ ดวงกมลเผลอตอบรับจูบของเขา และเมื่อทั้งคู่เข้าถึงความรู้สึก ความหวานที่ล้ำลึก จึงหยุดไม่ได้ ชิวหาที่ไล่ล่าเอาความหวานยังคงรุกรานไม่หยุดหย่อน ดวงกมลเผลอวางมือที่ลำคอของเขา เผลอกดต้นคอของเขาลงมา เพื่อให้เธอได้แนบนิด แนบชิดเขาอีกนิด ขออีกนิดเถอะนะ ขอให้เธอได้รับรู้รสชาติของเขาอีกสักหน่อย เผื่อเขาจะได้รู้ว่าดวงกมลคนนี้ยังคงเป็นคนเดิมของเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง จบแล้วนะคะ นางยั่วยอดรักตอนที่เจ็ดเนาะ <coughs> โอ้ย รำคาญอาการไอจัง ตาขออภัยนะคะ สักพักก็จะมีคนว่าตาแหละ อ่านนิยาย อ่านแบบนี้ อะไรอย่างนี้ เข้าใจเลยค่ะ ตาเขียนเองเนาะ เขียนเอง เขียนในแบบ เออ เป็นการเล่าเนาะ เป็นการเล่า เป็นการจินตนาการนะคะ ไม่ได้ทำเป็นหนังสือเนาะ มันก็เลยไม่เหมือนช่องอื่นนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ตาไม่ได้เรียนการเขียนมานะ มันก็เลยเป็นรูปแบบในการอธิบายตามจินตนาการนะคะ ก็ฝากเอาไว้ถ้าชอบนะคะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามากด Subscribe นะคะ ช่องของตาเนี่ยมี playlist ที่เป็นนิยายฟังฟรีทั้งหมดนะคะ ก็ฟังได้เลยค่ะ แค่ช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วย การจ่ายเงินเดือนก็คือการชมผู้สนับสนุนให้ตาบ้าง ถ้ามันยาวไปก็ปัดทิ้งค่ะ แต่ถ้ามัน รับไหวสำหรับการจะช่วยเหลือตาก็ช่วยหน่อยนะคะ ก็ตาจะได้จ่ายหนี้จ่ายสินเนาะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ